โอ้โหกูไม่ใช่เพื่อนกูแล้วทืบซ้ำ
เย็ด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 เอ้ย
โอ้ยอย่าอย่า
ชิบหายละ
มึงไม่เห็นไฟกูจริงเหรอ เริ่มอีกแล้วเริ่มอีกแล้วตอนนี้
เออ ก้มได้ป่ะพี่อยากรู้ว่าเพื่อลอง
โอ้ย
อยากเห็นมันระเบิดไหม เออโดนได้ด้วย
โอ้ โอ้โหเรือโอ้มันฉลาดจริงอ้าวสุดยอดเอาปืนกูไปใช้ด้วย เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อ chapter 2ต่อโอเค
กลับไป
โอ้โหที่ไหนวะเนี่ย What the fuck
นี่ตัวเองเราน่าจะบาดเจ็บหมอก็มาส่ง
หมอ พยาบาล มึงเอามาที่ไหนเนี่ยเอากูมาที่ไหน
นั่นใครอ่ะ ก้มลงมาดิเปอร์เห็นคนเมื่อกี้แวบ
ไหน เนี่ยตัวเราโดนขังอ่ะเฮ้ยทำไมตัวเราโดนอย่างเงี้ย เราโดนพัฒนาการไอ้เชี่ย ขยับไม่ได้กูขยับได้แต่หัว
เนี่ยเปิดโดนพัวพัน
หมอ ทำอะไรกูเนี่ย ไอ้หมอ มึงอย่านิ่งดิคุยกับกูก่อน เอา อยู่ทำไมอะหมอ บอกกูก่อนหมอ เฮ้ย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 มึงเอาตาสาวอะไรแถวนี้เนี่ยเฮ้ย เอาไอ้เหี้ยทิ้งกูด้วย <laughs> คนเชี่ยเลย โอ้หน้าเบลอมากเลยอย่าเพิ่งขอมองหมอก่อน โอ้โหหน้ามันจะให้ขึ้นอย่างเดียวเลยอ๋อ กูฝืนธรรมชาติอะไรเมื่อกี้อะไรวะเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว ทำไมหมอหน้าตาเปลี่ยนไป หมอ เฮ้ยหมอ โอ้โหโอ้ หน้ากูแดงแล้ว อ๋อฝันเหรอ อ่ะหยิบก่อนเลยสิ่งแรกศพ
ค้นพบศพอยู่ตรงบึงแม่น้ำสาเหตุการตายยังคงเป็นปริศนามีการพบเจอศพทหารบ้านเอลริเวอร์โดยที่คนที่เหมือนเป็นชาวบ้านอ่ะยังไม่รู้สาเหตุว่าแน่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอเคไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ
อย่าแกหล่อนดูทรง
โอ้ย
Anybody there?
ใช่ใช่ใคร
เอ๊ะ ใครอยู่ไหม
อยู่ไหมแถวเนี้ย ปวดขี้แล้วไม่ไหวละกี้ไม่หยิบอะไรมาดูไม่ทัน
ไม่ หยิบยาไงเปอร์
เฮียแมงสาบ แมงสาบ
สัตว์แมงสาบไอ้เหี้ย
ไม่อยากดูเลยอ่ะ 0704 โอ้ยเชี่ยอ๋อ
704 เอ้ย
Are we awake?
พยาบาล
ตื่นแล้วเหรอคะ
เอาไอ้ เชี่ยมึงเห็นอยู่กูอยู่ขนาดนี้มึงไม่ตื่นไง
Is everyone else all right? The city.
มีใครคนอื่นเป็นไงบ้างอะ
Whatever are you talking about?
ครับในเมืองเนี้ย
You are the only soul here.
คุณพูดถึงอะไรอะ
Right now.
มีจิตคุณคนเดียวที่อยู่ที่นี่นะตอนเนี้ย
จิตอะไรวะ กูมาอยู่กับใครทำไมมีกูอยู่คนเดียวอะ
A hospital.
โรงพยาบาลเห
เฮ้ย
This place is necessary for you.
รอ
You're always welcome here.
สถานที่นี้จำเป็น สำหรับคุณนะ
I've been hospitalized.
เรา ยินดีต้อนรับเสมอ
I'm afraid I cannot answer that.
นี่ผมไม่ได้อยู่โรงพยาบาลเหรอ
This way, please.
ทางนี้ค่ะ
อ้าวกูไม่ไปได้ไหมเนี่ย ทำไมกูต้องตามมึงด้วย เนี่ยพยาบาล
Smells like medicine.
กลิ่นเหมือนยาเลยอ่ะ
กินเฮียมึงจัดที่ต้อนรับกูด้วย
Have a seat.
อะค่ะนั่งก่อน
นะกูนั่งก็ได้เนี่ยกูปวดท้องนะกูไม่ไหวแล้วกูปวดท้องนะเนี่ย
<laughs> ปวดท้อง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
What the hell?
โอ้ยเหี้ยเอ้าเหี้ยกูโดนพันธนาการอีกแล้ว
ว่าแล้ว
เดี๋ยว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 
You mustn't fight it.
เดี๋ยว
This is for your own good.
อย่าขัดขืนเลยค่ะ
No.
อันนี้ดีสำหรับคุณนะคะ
Stop.
ดีอะไรวะเต็มหัวกูเลยเนี่ย
ปลดล็อก skill
There now, you see?
โอ้
All better.
เป็นไงบ้างคะ เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ ไหม
Am I going crazy? Huh?
นี่ผมบ้าไปแล้วหรือไงคุณผู้หญิง
เคซี่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟรอบตัวเลยเฮียจิตมึงหลอนไหมเนี่ยตัวละครเนี่ย
Now what makes you say that?
อะไรที่ทำให้คุณพูดอย่างนั้นคะ
อ้าวโหก็ไฟรอบตัวขนาดนี้ไอ้เฮียไม่กูพูดยังไงล่ะโอ้โอ้กู ร้อน
I'll be waiting.
กูร้อน
ดิฉันจะรอนะคะ
เอาแยะเอาแยะ
อ๋อนี่กลับมาเป็น อดีตกลับมาเป็นปัจจุบันแล้ว
โอ้โหไฟครอบไหมเนี่ย
อุ้ยมันไม่ไหม้ตัวเหรอวะน่ะ
ไอ้เฮียมึงเดินผ่าไฟมาได้ไงวะ เมื่อกี้เหมือนมึงได้ยานะแต่มึง
Shit.
ก็ยังปวดท้องอยู่
What the hell is going on?
แล้วกูมองอะไรเนี่ย
เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย
Where am I?
อะไรอ่ะ
กูอยู่ไหนเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ New item ครับผม Attribute Siling
อ๋อมันเพิ่มเลือดเป็นยาเคลื่อนที่
Kidman,
โดยที่ไม่รู้ที่มาว่ามันคือจากไหนคิดแมนนายอยู่ที่นี่หรือเปล่ากด
where are you?
กด V
Y เพื่อใช้ item
Connolly!
เพื่อใช้ไอเทมวางไว้ที่1สล็อต A เฮ้ยอย่าพึ่งดิอ๋อโอเคโอเคถือว่าถูกแล้วถูกแล้ว
เรียบร้อย
โอเคโอเค ไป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  เมื่อกี้เรามาอยู่ในป่าเมื่อกี้ตอนแรกอยู่ในโรงพยาบาลชัดๆนี่คือเหมือนอยู่ในความฝันปะเนี่ย
ไม่แน่ใจตอนนี้พี่ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้เปอร์อยู่ความฝันหรืออยู่ความจริงเนี่ย
เฮ้ย อีกา
หรือว่าตัวละครเปอร์หลอนไปเอง
กด F ทำการ Attack Medi
มันบอกกด F เพื่อต่อย
ต่อยศพ
Objective พวกสิ่งของอะไรเงี้ย
เอา ของการ
พวกแบบวัสดุอ่ะเปอร์พวกกล่องอะไรเงี้ย
โอเค นี่มี2แพ็คด้วยนะ นี่อ่ะ2แพ็ค
<laughs> ต่อยไม่โดน
เนี่ย2แพ็คเนี่ย2แพ็คกูต้องไปทางไหนเนี่ยจะบอกนะว่า ฟ้าผ่าซะด้วย โอ้ เฮ้ย เอ้า
เอ๊ะ อ๋อนี่ไงไอ้
ทำไมเลือดเป็นงั้นอ่ะ
ตำรวจที่เขาขับรถให้เราอ่ะชื่อคริสแมน
โอ้เอาโอ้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 มึงเดินดีๆสิวะมึงทำอะไรอ่ะ
ซอยจูอยู่
มึงกินอะไร อุ้ยอ๋อว่ามึงไม่ปกติแล้ว อ้าวของดี
Connolly?
ขันน้อย มึงเพื่อนกูปะเนี่ย โอ้โหกูไม่ใช่เพื่อนกูแล้ว มึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้ว โอ้โห หมอกระเด็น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 นี่กระเด็นเลยทำไมท่าตายมันเป็นเงี้ย โอ้โหเหี้ยหัวเละเทะเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะตรงนี้แม่งกระสุนเหลือแค่3นัดแล้วด้วย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็ไปต่อดีกว่า กด Q เพื่อทำการเปิดแลบ แรมอ๋อแรมมันเป็นตะเกียงที่ห้อยการ์ตูนนี่หว่า โอเคเรามีปืนแล้วนะเฮ้ย ใครอ่ะ
Hurts! Hurts!
เจ็บเจ็บ
Whoa.
โอ้
Were you warning me about this? You are Leslie, right?
มึงจะ เตือนฉัน นี่เหรอ
I'm a police officer.
ยูริสใช่ไหมฉัน เป็นตำรวจ
Maybe I should help you. Should help you.
ให้มีอะไรช่วยไหม
Shit. How am I gonna get you to a hospital?
เดี๋ยว
Hospital. Hospital.
กูมึงไปโรงพยาบาลไงเนี่ย
Hospital. Hospital.
Hospital
Hospital!
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
What the fuck?
เหี้ยอะไรวะนะอีกา โอ้โห using matching อ๋อถ้าจะฆ่ามึงอ่ะ <laughs> ฆ่าศพแม่งก็ต้องเผาทิ้งด้วยไม่งั้นแม่งจะเกิดขึ้นมาใหม่ อ๋อมันต้องเผาเหรอ เข้าใจละ กดเบิร์นแม่งเลย เผาศพซะ
อันนี้พี่คนคนเดียวตั้งนานเลยเฮียไม่ดับไอสัตว์
<laughs> มันใช้ปืนไม่ได้แล้วมันถือโคมไฟอย่างเดียวเลยตอนนี้ เปิดประตูหน่อยขอดูหน่อยเฮียเปิดดีๆนะเฮ้ย เดี๋ยวโอ้ยเฮ้ย พยาบาล อ้าวเฮ้ย
อ๋อมันจะสึกว่าพยาบาลอะเข้ากระจกนี้ไป
มูมเข้าไปในซองมืด อะไรอะ
หนังสือ
แปะ
อ๋อ
The Journal of
ในที่สุดฉันก็ได้เหรียญตาทองคำสักทีนักสืบเซบาสเตียนฉันชอบชื่อนี้นะมันก็นะผ่านมานานแล้วสินะเขาบอกว่าฉันน่ะเติบโตได้เร็วกว่าคนอื่นเลยแหละฉันรอไม่ไหวแหละที่จะได้ทำงานฉันเนี่ยทำงานเรื่องสืบสวนสอบสวนน่ะได้ดีกว่าคนอื่นอีกแถมคนอื่นจะสู้ฉันน่ะเป็นไปได้ยากมากไอ้พวกรอยแผลอ่ะที่ฉันโดนมาเนี่ยแทบไม่เจ็บเลยและอย่างหนึ่งนะไอ้หน่วย KCP เนี่ยสมควรที่จะได้รับและพวกนั้นน่ะน่าผิดหวังในเรื่องของการสืบสวนคดีอ่ะคิมสันซิตี้อ่ะมันคือบ้านของฉันและหน้าที่ของฉันที่จะปกป้องบ้านหลังนี้
อ่าฮะ
ตามนั้น
โอ้เชี่ย ไฟเต็มหน้าเลย
Shit.
ชิดจริงๆใช่เพื่อนชิดจริงๆมึงนี่ชิดตลอดเลยเนอะ โอ้กูตื่นอีกแล้ว
What the? Back here again.
อะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ย
กลับมาอีกแล้วเหรอ
I don't know if that was a bad dream, or this is.
ฉันไม่รู้ว่านี่ฝันร้ายหรือว่า
Whatever is the matter?
อะไรนะ
โอ้ย
แล้วมันสำคัญเหรอคะ
พยาบาลจ๋า เอาหาวแล้ว
เนี่ยอยู่หน้า recipe
ไปบ้านจ้า
อ๋อนี่ไง save
ไปแล้วไงต่ออ่ะเราก็ต้องไปนั่งไอ้เครื่องทรมานนี้เล่นอีกแล้วนะอัพทีนึงหัวแทบปวด
อัพทีช็อตทีควรได้ระเบิด
หัวแทบระเบิดไม่ไหวแล้วพยาบาลจ้า เธอฉันต้องไปทางไหนต่อเนี่ย
แต่ใบเล็บโชว์
จะไปเลยไปเหี้ย วิ่งจ้องต่อเอา แสบตา อ๋อ มันเหมือนจุด teleport เลยอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงไอ้คนบ้า
เอาแล้วเมื่อกี้มันใครเข้าบ้านไป
ไอ้นี่ไงไอ้เด็
กด control กด space
กผู้ชายคนนั้นไงสนิคิว
อ๋อ มึงทุบอะไรมึงทุบอะไร นี่โอ้โหมันแทงหัวเลยวะทำไมมึงโหดอย่างงี้มึงโหดกว่ากูอีก
อุ้ยเหยียดทิ่มหัวเลย กด C เพื่อเผามัน
อ่ะ ไป ฌาปนกิจเรียบร้อย
<laughs> ชาปนกิจ
ไอเด็กอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ยมันหายอีกแล้ว
อ๋อเนี่ยหลุดออกมาจากไอ้นี่ไปแล้วหนีไปแล้ว
ไม่ใช่เด็กนี่มันไม่ได้ใส่ชุดนั้นนี่
ใช่เด็กคนนั้นแหละ
เดี๋ยวเด็กคนนั้นน่ะมึงหนีไปไหนเฮ้ย รอกูด้วยนี่คืออะไรอ่ะอ๋อโคมไฟ เด็กเป็ด เดี๋ยวเราต้องวิ่งช้าๆก่อนเดี๋ยวแม่งอันตราย
เห็นไหมพี่บอกแล้วเป็นเด็ก
เฮ้ย เด็กที่ไหนมันนานแก่ขนาดนั้น
เด็กผมขาว
เฮ้ย ใครอ่ะ
อ้าวไม่ใช่เด็กนี่
Hey, are you guys from around here?
หว่า
อ้าว
I don't know where.
เฮ้ยคุณแถวนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนอ่ะ ฉันไปต่อไม่ไหวแล้ว
อุ้ย มืดจัดเอ้าแสงเข้าหน้าอีก
แสกเข้าหน้า
โอ้โห
จะแสกเหี้ยอะไรขนาดนั้น แต่ดีที่เปอร์ไม่เป็นอะไรเพราะว่าเปอร์มีเวทออฟนี่รอสปอนเซอร์เข้า
เฮ้ย เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงแปลงร่างอย่างเงี้ย ลุง เอาลุงมึงแปลงร่างอย่างเงี้ย เอาตายแล้วลุงแม่งโดนพันธนาการอีกแล้วเอามึงไม่ได้มีตัวเดียวหรอกเฮ้ยทำไมมึงมีสองคนอ่ะเฮ้ย ไป
มันไม่ได้ยินหรือเปล่า ปาไปดีๆ
มันน่ะมาทางนี้
โอ้ยมันเห็นว่ามันอ่ะ
ใช่
ความเขาจะมัน ก็ยิงเลยดีกว่า
<laughs> เฮ้ย คุยอะไรล่ะ
เออเออ
มึงทำไมอ่ะมึงอะไรอ่ะ
เออเออ
ทำไมอ่ะผีกูก็ไม่ผีไม่กลัวเว้ยกูไม่กลัว
เออ ต่อยมันต่อยมันต่อยมันต่อย
สู้มันอ่ะ
ต่อยมัน
กูกระทืบซ้ำ
เอ้ยเย็ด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 เอ้ย
กระทืบซ้ำ โอ้ยอย่า
ชิบหายละ
กูก็สู้นะเว้ยผีกูตบมาเยอะมากเลยกูเป็นนักสืบกูเป็นนักสืบนะเว้ยกูตาย
เอามัน
<laughs> มึงไปนู่นนะเนี่ยกูคว้างไปตรงนี้มึงต้องไปตรงฝั่งนู่นนะไป มันวิ่งไปแล้วว่ะโอ้โหสองทางเลยเหรอเดี๋ยว มันไม่ใช่ทางนี้นี่
เกมมันยากไปปะวะ
เกมมันเล่นยากไงเนี่ย ใครบอกเกมนี้เล่นง่ายวะ ลุงแม่งก็อยู่นู่นไอเด็กนี่ก็อยู่นี่
เนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อันตรายโอ้โหจะเปิดเสียงดังที่เหี้ยเบาๆ
อุ้ย เหี้ย
เบาๆไปไหนเราเฮ้ย
เฮ้ย นี่ไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยกับดักระวังกับดักระเบิดเห็นปะเฮ้ยเราล่อให้มันมาโดนกับดักระเบิดได้ปะ
ไม่น่าได้นะ มันไม่ได้มีขวดปลายแล้วอะ
ไม่ก็คือให้เปอร์วิ่งไอ้นี่เลยให้เปอร์เห็นให้เปอร์ลากมันมาเลย
ลุงทำอะไรเนี่ยไปลุงมาทางแม่ตรงนี้เฮ้ย
พร้อมตบหลังลุงไหมเปอร์
ได้เหรอ
เออดัก take down ลุงแม่งเลย แกไม่รอดแน่ไอ้ลุง มันเห็นเปอร์แล้ว
สัน
ทนิกเลย
เนกแม่งเลย
ข้างหลังเปอร์มา
ว้าย
เอาไม่โดนอีก
ต่อยแม่งต่อยแม่งเว้ย
โอ้เอาเอา
ทำไมล่ะไอ้สัส
เอา
โอ้โหโอ้โหมึงสวนเหรอมึง
เอาเอา สวนเหรอสวน
สวนเหรอ
เหรอ
สวนเหรอโอ้โห
สวนเหรอเออ เผามันเผาให้หมดเลย
ไปจับเผาแม่งไอ้ชาปนกิจเอาไปอีกหนึ่งตัวปุ้ง นี่โอ้โหมันเดือดทิพย์อย่างนี้วะ
โอ้ยโอ้ยเฮียโกรธเฮียอะไรมันตายแล้วน่ะ
เฮ้ยกระสุนฟรี 2นัด
กด set shortcut
ใช่เลยใช่เลย
อุ้ยมีฟ้าผ่าด้วยเลย เฮียฟ้าผ่าด้วย
เมื่อกี้ไม่คนเดียวป่าวะมึงเจอกูแน่
เออไปเลยควับเลย
ไป
อ๋อฝั่งนู้นเหรอหรือยังไง
เนี่ยมันถือคบเพลิงเมื่อกี้อยู่บ้านตรงฝั่งนู้น
ไปดูดิไปดูดิ ยังไม่เห็นหรอกไปเลยไปเลยไปดักมันตบหัวมัน เฮ้ยอย่าเพิ่งอ่านนะ
<laughs>
แกไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่
โอ้โหเนียนเก็บไม่เก็บศพเก็บศพ กระทืบได้ไหมเนี่ย
ได้สลิงมา ชาปนกิจเฮ้ยมีเสียงมีเสียงเปอร์
โอ้เช็ด เนียนไหม
เนียนก็ได้วะเนียนอยู่
ไม่น่าเนียนนะเมื่อกี้มันวิ่งโอ้โหดูมันถือปืนดูมันถือโคมไฟ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นอ๋อมันบั๊ก
ไม่เห็นก็แย่แล้ว อ๋อเผาฟางได้
เผาทำไมอ่ะ
ไม่รู้
โอ้โห
ทำไมมึงไปเดินตรงนู้นล่ะ
หนักมาก
เอา take down แม่งเลยเดินติดดีนักไอ้สัส
เดินติด
ติดเดินติดดีนักไอ้หำเก็บ
เดินติด
item ก่อนนะอ๋อได้โคมไฟมา
อ๋อนี่ไงเผาได้เอ้า
นี่เผาแม่งเลยเอาทำไมไม่ใช้ไอ้นี่ไฟเผาวะ
ไปใช้ไฟแช็กเผา what the fuck
งงตัวเอง อ๋อมันตั้งใจจะให้เราหยิบไอ้นี้โอเคมีให้เลือกได้ระหว่างสองแบบเฮ้ยเชี่ยเกือบ
ไปเผาไฟฟางดิเปอร์เนี่ยเปอร์ลองลากมันมาระวังระเบิดระวังระเบิดกลับระเบิดเห็นมันอ่ะ
เฮ้ยนี่มันคนละตัว
ใช่ไหม ไปได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ก็เฮียแล้ว
จะหันมาฝั่งนี้ทำไมวะ
มันเห็นมันเห็น
ไม่
อ้อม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 
เนียนแล้วมั้ง วิ่งจะต่อยกับกูเหรอเราไม่สามารถเอามีดไปฟันได้เนี่ยเหมือนวิ่งไล่จับผีเลยตอนเนี้ย
ดูโง่จัง
ไม่พี่ดูโง่แต่โอ้ยไม่โง่
โอ้มันข้ามได้
ไม่โง่อ่ะมันไม่โง่อ่ะมัน
ระวังโอ้โหระวังโอ้ระวัง
โง่อ่ะโอ้ย มันไม่โง่อ่ะมันไม่โง่แต่กูขอโทษ
เพื่อจะต่อยผีเหรอ
เนี่ยมึงกูไม่ได้โง่เว้ยมึงสักจังหวะนึงอ่ะ
ระวัง stamina stamina หมด stamina หมด
นี่ไงนี่ไงอุ้ยอุ้ยนี่ไงมึงต่อยกูอ่ะมึงต่อยอ่ะ มึงต่อยกูอ่ะมึงต่อยกูอ๋อ มึงต่อยกูทำไมมันถึกจังวะ อ่ะ เผาให้ เกือบตายเลย
คุ้มไหมเนี่ยลองกับดักเผาฟางนี่เพิ่มไปเผาฟาง
โอ้
อุ้ย
ไอ้สัตว์กูพยายามแล้วนะเนี่ย
ตกใจหมดเลยสัตว์
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
นั่นไงข้างหน้าเปิดซอมบี้นะ มันไม่เห็นได้ยังไงวะ
โง่จริง
<laughs>
เผาสิเฮ้ย ให้เผาไม่ได้ให้เตะ
กดคลิกซ้ายเออ
มันไม่เผาอ่ะ
แม่งเละเป็นมันม่วงเลย
ทางนี้ปะวะอ๋อต้องไปตรงนู้นนู่น เมื่อกี้ถือว่าฆ่าไม่ตายอ่ะเนี่ยโอ้เดี๋ยว เนียนจังเลยนะแหมต้องให้เดินให้กูเดินตรงนี้เฮีย
<laughs>
จะวางแท็บไว้ไปไหนเฮีย
ทำไม ทำไมมันผ่านนานจังเปอร์ <laughs> มันมีปัญหากับ gameplay เปอร์หรือเปล่า
เออเป็นปัญหาที่ตัวเกมหรือมันเป็นปัญหาที่เราเนี่ย
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยว ทำไมมันเยอะจัง โอ้ยมึงก็ด้านเนาะ มึงสั่งใจผีด้วยเฮ้ย โอ้ มา เกิดใหม่แล้ว ปาระเบิดไปโน่นไป แต่ตัวนี้ฆ่าได้นี่
ก็นั่นไงอยู่ตรงบ้านไงที่มันติดบั๊กไง
อ้าวเหี้ยผีมาบักกูละ
อ้าว
เอา แล้วกูก็เอาอะไรอะไรของมึงเนี่ย อะไร อะไร อะไรอะไรของมึงตาย
เอาแม่ง
แรง เอาอีกแล้ว กูแม่งไม่เคยหนีผีตลอดเลย
ลงเอยด้วย เอาเผาตาย
อ๋อมันสามารถใช้อันนี้เป็นอาวุธได้เหรอได้แล้วเราก็เอากูโดก่อน The Fat Kill Snake ใจมากเพื่อน
แต่เพื่อเรียกให้ฝั่งนู้นอ่ะมันเข้าบ้านมาโดนระเบิดที่อยากเห็นโดนระเบิดได้หรอ เนี่ยเห็นแล้ว อยากเห็นมันโดนระเบิดไหม เออโดนได้ด้วย
โดนระเบิดได้ระเบิดเดี๋ยวกูโดนมาแล้ว
ยังไง
มึงไม่เห็นไฟกูจริงเหรอ โคตรโง่เลย ซึบเชื่อ ฆ่ามึงแต่ละคนต้องมานั่ง
เออดูดีกว่ารอบที่แล้วเยอะ
โอ
ไม่ระวังระเบิด
้ลืมอีกแล้วลืมอีกแล้วลืมอีกแล้วตรงนี้
เออ ก้มได้ป่ะพี่อยากรู้ว่าเพื่อลอง
โอ้ยกูวิ่งช้าๆแล้วนะตัวเกมมึงอะไรทำไอ้สัตว์ไม่ใช่กูแล้ว
<laughs> ทำไมมันโดนหลายรอบยังเลย
เผาไม่ใช่ถีบซ้ำเผาเฮ้ยเผา
เออมันลุกขึ้นมาเฉย
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย ไอ้กระจอก มึงจะทำอะไรนักหนาเผาได้
อ๋
ตบแบบ
อ เหมือนเดิม
คอมเดิมคอมโบเดิมต่อยอะไรเนี่ย
<laughs>
นี่ไง นี่แน่ สวนมึงขี้สวนเหรอชอบสวนโอ้ย โอ้ มึงเร็ว โอ้ มา กูเนียนสุดๆเรียบร้อย
รอบนี้เนียนจ้ารอบนี้ก็ลากมาโดนระเบิด
เนียนจัดเนียนจัด
ระวังโดนระเบิด เย้เกียมันโคตรเซียนเลยวะ
เรียนรู้ว่าตายมาหลายรอบแล้วไง
<laughs> รอไฟเผาเลยตัวเนี้ย
อ่ะมา
ดูดีๆ ก้มได้ไหมเอออยากรู้
มันไม่ตื่นมันยังไม่ตื่นเลย
ไม่หมายถึงว่าก้มผ่านไอ้กับดักได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ได้ป่าวะ
ไม่รู้ว่าลองดิ เออ
อ๋อ กอง กระทืบก่อน <laughs> หนี เฮ้ยกูเตะมึงเมื่อกี้
ยิงปืนใส่ก็ได้นัดหนึ่ง
ไม่โดนด้วย
เนี่ยเรียกแขก
วันนี้กูยิงขนาดนี้มึงยังไม่ยิงอีกเหรอ นี่ฉลาดจริงๆโอ้ ดีจ้ะ
โดนแล้ว
เฮ้อ นี่แน่ เฮ้ย มันต้องกดอะไรด้วยอ่ะ มา เฮ้ย checkpoint ว่ะทำไมอ่ะกูต้องเจออะไรอีกวะเนี่ย เออ เสียงอะไร เสียงอะไรวะ
Good God.
โอ้พระเจ้า
โอ้
That's right. Just keep doing what you're doing.
แกทำในสิ่งที่เราต้องทำ
เอ้าทำไมมันทำอย่างนั้นเล่า
มาแล้ว
โอ้อย่างเยอะเลยเหี้ยกูต้องทำอะไรปกติกูทำอะไรกูวิ่งไง วิ่ง วิ่งไปไหนอะ
รอยเดจี้หมดวิ่ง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 
วิ่ง
Shit. Better get out of here.
ใช่ควรจะออกไปจากที่นี่ซะ
มาเรียบจากที่นี่
กูไม่ไหวเหมือนกัน
วิ่งเลย
ตามมาแล้วเนี่ยเพื่อน โอ้เปิดประตูเปิดประตู โอ้พระเจ้าจอเอ้ยอย่าสู้กับผี เฮ้ยมันเอาจริงอ่ะ
พ่อมึง
เย้แค่แล้วเมื่อกี้อ่ะที่กูสู้อ่ะโอ้ โอ้โหเรือโอ้มันฉลาดจริงอ้าวสุดยอดเอาปืนกูไปใช้ด้วย
ไม่ยิงอ่ะ
โอ้ยน้องอ้วนโดนไปแล้วโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหสันเยอะจริงๆอ้าวผีงงเลย
อ๋อ
อะไรวะ ไม่เล่นด้วยแหละไปละ เล่นน้ำไปเลยเลย เย้จบ chapter 2แล้วถือว่าผ่านมา2 chapter แล้วนะฮะ
ไปดูเหนื่อยจังครับ
เดี๋ยวตายหลายรอบชิบหาย
<chuckles>